เอาละครับก็กล่าวถึงวิดีโอช่องกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในช่อง TH ไนน์ Channel นะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยจะลงคลิปก็เป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีเวลาว่างในการลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง นั่นหมายความว่าผมจะต้องไป เรียนโรงเรียนอีกประมาณ ห้าหก วันนะครับ แล้วก็ต้อง มานั่งตัดต่อ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เสียเวลามากผมก็เลย อืมตัดสินใจไม่ลงคลิปดีกว่านะครับ ซึ่งวันที่ สิบ ตุลาที่ถึงนี้นะผมอาจจะลงคลิป ที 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 หน่อยเพราะว่ามันเป็นวันที่โรงเรียนผมปิดเทอมพอดี ซึ่งก็อาจจะมีเวลาว่างในการลงคลิปสักนิดนึงนะครับ แต่ช่วงนี้คือไม่มีเวลาว่างเลย ผมอาจจะเว้นไป ประมาณ เจ็ดแปดวันก่อนนะครับ ถ้าผมมีเวลาว่างนะผมจะค่อยๆลงคลิปแล้วกันผมจะค่อยๆทยอยลงคลิปแล้วแล้วผมอาจจะใช้เวลาตัดต่อมาสักสองสามวันนะครับ ซึ่งถ้าผมไม่มีอะไรมากผมก็จะลงคลิปทีๆไปนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคงจะชอบกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม